เพื่อนทหารแห่อาลัยสอรถบัสขนนักวิ่งตกเขาพร้อมเผยนิสัยรู้แล้วเสียดาย จากกรณีเกิดเหตุรถทัวร์ขนนักกีฬา เสียหลักพลิกคว่ำบริเวณทางขึ้นจุดชมวิว ผาพญากูปรี เทือกเขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอภูสิงห์ จ.ศรีสะเกษในจุดเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต และบาดเจ็บจำนวนมากโดยพบว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุเป็นรถบัสของโรงเรียนหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา โดยรถคันที่เกิดเหตุเป็นรถบัสบรรทุกนักวิ่งที่เข้าร่วมการแข่งขัน SURANAREE Trail Running 2023 ตามโครงการการพัฒนาเมืองกีฬาประจำปี 2566 จัดโดยกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งบรรทุกนักวิ่งลงจากจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชา ช่องสงำเพื่อลงมาส่งยังลานตลาดวัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จ.ศรีสะเกษขณะเกิดเหตุพบว่าในรถมีนักวิ่งเต็มคันรถ มีผู้โดยสารทั้งนั่งและยืน จนเมื่อถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลักตกลงข้างทาง ซึ่งเป็นไหล่เขาสูงชัน รถพลิกหลายตลบตกลงไปอยู่ในเขาด้านล่าง ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 4 ราย ประกอบด้วย 1 นางสิริกร ปันการจนสกุลอาชีพพยาบาลโรงพยาบาลราศีสไลย ที่มาร่วมวิ่งในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย 2 นางสาวอรทัยจำปาหอม 3 นางสาวมณีรัตน์สกุลศิรกิจและ 4 สอ.ทศพรหานรงค์ทั้งนี้มีรายงานว่าเพื่อนร่วมงานของสอ.ทศพรหานรงค์ โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียครั้งนี้ความว่าสู่สุคตินะน้อง ขอบคุณที่เป็นน้องที่ดีเสมอมาทศเป็นน้องแค่ไม่กี่คนที่พี่ไม่เคยดุไม่เคยว่าเลยเป็นคนขยันตั้งใจ แต่ทำไมฟ้าถึงต้องทำให้น้องรีบพลัดพรากจากครอบครัวไปก่อนวัยอันควร ขอให้ทศไปสู่สุคติหลับให้สบายนะน้องสอ.ทศพรหานรงค์นอกจากนี้ยังมีเพื่อนร่วมงานอีกคนโพสต์ระบุว่า ทำไมต้องเป็นเองน้องชายทำไมพี่ต้องมานั่งพิมพ์รายงานที่เป็นชื่อเอง ทำไมหน่วยต้องสูญเสียกำลังพลที่ดีและมีความสามารถอย่างเองไปด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู่สุคตินะน้องชายสอ.ทศพรหานรงค์